สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องนิเวศอธิษฐาน จากพระธรรมลูกาบทที่สิบเก้า ข้อสี่สิบห้าถึงข้อที่สี่สิบแปด
พระธรรมลูกาบทที่สิบเก้า ข้อสี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด ฝ่ายพระองค์เสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหาร แล้วทรงเริ่มขับไล่คนทั้งหลายที่ค้าขายอยู่นั้น และตรัสแก่เขาว่า มีพระวจนะเขียนไว้ว่า นิเวศของเราควรจะเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่เจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร พระองค์ทรงสั่งสอนในบริเวณพระวิหารทุกวัน แต่พวกมหาปุโรหิต พวกธรรมาจารย์ และคนสำคัญของพลเมือง ได้หาช่องที่จะประหารพระองค์เสีย แต่เขาไม่พบช่องทางที่จะกระทำอะไรได้ เพราะว่าคนทั้งปวงชอบฟังพระองค์มาก
เมื่อพระเยซูได้เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม และพระองค์มาที่พระวิหาร สิ่งที่พระองค์เห็นแล้วร้อนใจก็คือว่าเห็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้ขายของในบริเวณพระวิหาร พระองค์จึงได้ทำการไล่พ่อค้าแม่ค้าไปที่มีทั้งร้านแลกเงิน ทั้งการขายวัวขายควายขายแกะออกควายไม่มีนะมีแต่แกะมีแต่แพะมีแรงตาพวกนี้นกพิราบในการใช้ ทำ เครื่องถวายบูชา นะครับนั่นคือสิ่งที่ที่พระเยซูได้เห็นแล้วก็ไล่ความโต๊ะแลกเงินนะครับ เรามาดูว่าสาเหตุว่าทำไมพระเจ้าจึงไล่ นะครับ ผู้ค้าขายในวิหารนั้น ข้ออ้างของพระเยซูคืออะไร นะข้ออ้างพระเยซูว่ามีพระชนะเขียนไว้ว่า นิเวศของเราควรจะเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่ว่าเจ้าทั้งหลาย มากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร นี่คือเงื่อนไขที่พระเยซูได้ เอามาเป็นเหตุในการไล่คนออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ในความหมายที่เรามองภาพ <coughs> ก็คือว่า วิหารนั้นเป็นที่รับการนมัสการพระเจ้า และวิหารนั้นมีบริเวณมีสัดมีส่วน นะฮะข้างในสุดเป็นเรื่องของลานทำพิธีต่างๆใช้คำพูดนี้การถวายเครื่องบูชา นะการถวายเครื่องหอมและเป็นพื้นที่ในการจะถวายบูชาไถ่บาปปีละหนที่เรียกว่าห้องวิสุทธิฉานแต่ว่าจะมีลานชั้นนอกอีกลานหนึ่ง ลานชั้นนอกอีกลานหนึ่งมีไว้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคนยิว แต่คนที่เข้ามาจารีตยิว คนที่เป็นคนยิวจะหลุดอยู่อีกลานอีกชั้นหนึ่งนะนอกบริเวณที่ทำพิธีนะครับและถัดจากนี้มาก็เป็นลานชั้นนอกอีกอีกลานหนึ่งที่คนเข้าจารีตยิวจะเข้ามานมัสการพระเจ้า และบรรดาคนยิวเนี่ยคนยิวหมายความอะไรก็คือพวกฟาริสีทั้งหลายแหล่เนี่ยหรือพวก ปุโรหิตทั้งหลายแหล่มายึดพื้นที่ ของคนต่างชาติที่เข้าจารีตยิวเอามาใช้ในการนมัสการเจ้าที่ขายของเสียขายอะไรฮะ และอันดับแรกคือขายเงินขายเงินคือการจะเอาเงินมาถวายวิหารนี้ต้องแลก เป็นคูปอง <laughs> เรียกคูปองก็ได้เป็นเงินของวิหาร จะมาซื้อแกะซื้อแพะซื้อนกต้องใช้เงินของวิหารในการซื้อ เพราะเงินข้างนอกถือว่าเป็นมลทินนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่การทำนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ไม่ควรมายึดพื้นที่ของคนต่างชาติที่เข้าจารีตอยู่ที่มานับถือพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระเยซูบอกว่าไม่ควรเอาพื้นที่นี้มาทำเป็นถ้ำของโจร พระเยซูใช้คำนี้ก็มีนัยยะอีกตัวหนึ่งคือว่าการที่บรรดาคนเหล่านี้ขายของแพง ไม่ซื้อก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นไม่มีอะไรไปถวายเครื่องบูชา นะฮะการขายของแพงนี่คือปัญหาใหญ่เลย แลกเงินก็แพงกว่าปกติ <coughs> เงินทั่วไปหนึ่งบาท แต่พอมาแลกกับ เงินในวิหารต้องซื้อสองบาท นะฮะทำนองนี้คล้ายๆทำนองนี้ นะฮะสัตว์ต่างๆที่ไปซื้อก็แพง เพราะไม่ซื้อก็แล้วไปเพราะถ้าคุณไม่ซื้อคุณก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะถวายเครื่องบูชาต่างๆได้ตามธรรมเนียมตามความเชื่อนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพระเยซูจึงใช้คำว่า นิเวศของเราเป็นนิเวศอธิษฐานอย่ามาทำให้เป็นถ้ำของโจรนะครับ ฉะนั้นทำไมพวกฟาริสีพวกมหาปุโรหิตปุโรหิตจึงอยากจะประหารพระเยซูเขาก็เห็นแล้วว่าก็เกิดความไม่พึงพอใจ ก็คงมีสองเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรก <coughs> อันนี้เป็นนัยยะไว้กันแล้วกัน นะแต่เรารู้ว่ามันแปลความว่าไปขัดผลประโยชน์ พวกบรรดา ปุโรหิตทั้งหลายแหล่หรือพวกมีส่วนเกี่ยวข้องในลานพื้นที่นี้ได้ผลประโยชน์จากการเปิดร้านต่างๆเหล่านี้ นะครับมาก ในแต่ละปีแต่ละปีพอมีพิธีเทศกาลสำคัญสำคัญ เยอะแล้วคนทั่วทั้งประเทศต้องมาที่นี่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และพระเยซูทำงี้ถือว่าเป็นการขัดผลประโยชน์อย่างร้ายแรงก็เกิดความไม่ชอบข้างในแต่ไม่แสดงออกอันนั้นไอ้สองคือสิ่งที่พระเยซูก็สอนในบริเวณวิหารทุกวันนะครับแล้วพระคัมภีร์ก็พูดว่าไงประชาชนก็ชอบฟังพระองค์ นะประชาชนก็ชอบฟังพระองค์ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้พวกฟาริสีก็อยากจะประหารพระเยซูเสียก็เลยพยายามหาเหตุ ก็ส่งคนไปสอดแนมไปเข้าไปอยู่ตั้งคำถามแปลกๆเพื่อให้พระเยซูตอบผิดเนี้ย นะเช่นตั้งคำถามว่า เราควรจะเสียสวยให้กับซีซ่าหรือไม่ควรเสียสวยอย่างเงี้ยนะฮะ พระเยซูตอบไงก็ผิดตอบเสีย ก็ถือว่าผิดใจกับคนยิว ถ้าตอบว่าไม่ต้องเสียก็ผิดใจกับซีซ่า แต่พระเยซูก็มีคำตอบว่าของของซีซ่าก็ถวายแก่ซีซ่าของของพระเจ้าก็ถวายแก่พระเจ้าทำให้คนยิวทำอะไรไม่ได้ นะฮะ มีหลายคนมาทดลองพระเยซูหลายเรื่องหลายอย่างทดลองเรื่องสิทธิอำนาจของพระเยซู นะฮะทดลองเรื่องความรู้ของพระเยซูเพื่อจะหาทางจับผิดพระเยซูและหาทางประหารพระเยซูเสียนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นเขาจึงหาเหตุตรงนี้แต่สำหรับพระเยซูแล้วยืนยันว่านิเวศของพระเจ้านั้นต้องทำให้ถูกต้องเป็นนิเวศอธิษฐานใช้เพื่อการนมัสการพระเจ้าไม่ใช่เพื่อการค้าขายการค้าขายก็ออกไปพื้นที่ข้างนอกไปมีพื้นที่เยอะ ในเมืองก็ได้ต่างก็ได้ใกล้ๆวิหารทำได้อยู่นะครับฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ในพระคัมภีร์ใหม่บอกว่าเราคือวิหารของพระเจ้า ฉะนั้นอย่าทำให้วิหารนี้เป็นถ้ำของโจรแปลความว่าจิตใจของเรา จิตใจของเราต้องบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าเพราะถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าเราจะเห็นพระเจ้าจิตใจที่บริสุทธิ์ความจริงใจของเราที่มีต่อพระเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และก็เรื่องสำคัญ ท่านพี่น้องที่รักครับเปาโลพูดว่าท่านทั้งหลายคือวิหารของพระเยซู เป็นวิหารของพระเจ้าพระเจ้าสถิตอยู่ท่านฉะนั้นจะทำให้วิหารนี้ กลายเป็นถ้ำของโจรคือละเลยพระเจ้าไม่สนใจพระเจ้านะฮะแล้วก็ไปทำในสิ่งที่ ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ฉะนั้นจงรักษาวิหารนี้ให้บริสุทธิ์เป็นวิหารเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐานคือให้ใช้เวลากับพระเจ้าผูกพันตัวกับพระเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลายร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ก็จะอวยพรหลายที่จะรักษาวิหารนี้เป็นวิหารบริสุทธิ์เฉพาะพระองค์คือเป็นนิเวศอธิษฐานสืบไปคือการใช้เวลาที่สนุนพระเจ้าตลอดเวลาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ในฐานะที่ท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้า ท่านจะดำเนินชีวิตในวันนี้อย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ จะทำอะไรจะพูดอะไร จงคิดเสมอว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้า และพระองค์สถิตอยู่ในเรา
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ